ความแตกต่างของคนสำเร็จและคนล้มเหลวนะคะ รู้หรือเปล่าว่ามันมีเส้นบางๆ แค่นั้นแหละค่ะ ที่กั้นกลางระหว่างความสำเร็จและความล้มเหลวนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะต้องตัดสินใจสำเร็จเท่านั้นค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวหรือไม่ประสบความสำเร็จมักจะตัดสินใจเพียงแค่รับโอกาสค่ะ ถ้าวันนี้เรารู้ว่าเราต้องการความสำเร็จอย่างแท้จริง เราจะต้องลงมือทำตามเป้าหมายของเราตลอดเวลานะคะ ไม่มีวันไหนเลยที่จะลืมเป้าหมายของตัวเองค่ะ แต่คนล้มเหลวหรือทำอะไรก็ไม่สำเร็จ มักลืมเป้าหมายนะคะ และก็แค่รับโอกาสนั้นมา หรืออาจจะไม่มีการลงมือทำเลยก็ได้นะคะ คุณอยากสำเร็จหรือคุณอยากล้มเหลว ก็เพียงแค่ตัดสินใจค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณก็แค่ตัดสินใจสำเร็จและลงมือทำตามเป้าหมายของคุณทุกๆวันทุกๆเวลานะคะ อย่าลืมเป้าหมายของคุณเด็ดขาด แต่ถ้าวันนี้คุณ